Blue corner, one hundred
เปิดหัววันนี้ครับ
one hundred seventeen pounds here, nineteen years of age, standing one hundred sixty-seven centimeters tall,
เราจะดูกันใน รูปแบบมวยรอบ ครับณวันนั้นครับ เป็นมวยหญิงครับพิกัดหนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด ปอนด์หรือว่าราวห้าสิบสอง
with a professional fight record of twenty-five fights,
กิโลกรัมครับ ห้าสิบ สอง ห้าสิบสาม
eighteen wins.
กิโลกรัมครับ
Please put your hands together for Faezeh Fali from Iran.
เปิดตัวมาก่อนครับสาวเปอร์เซียหน้าหวานครับ ไฟเซฟาลีครับ สาวจากอิหร่านวัยสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรครับ หน้าหวานไม่ใช่ครับสาวเปอร์เซียคนนี้
และคู่ชกของเธอจากมุมแดง อายุ ยี่สิบสาม ปีจากสุรินทร์ประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง สามสิบสาม ไฟต์ชนะ ยี่สิบสาม และเสมอ หนึ่ง ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้สาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบ from Thailand.
นี่คือพยาบาลสาวที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับ สาวจากสุรินทร์ครับนี่คือสาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบ วัย ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร
นี่ครับสาวรัตนะสายมือครับจากสุรินทร์ครับนี่เป็นพยาบาลนะครับส่วนไฟเซฟาลีนี่เป็นสาวอิหร่านครับนี่ต่อยมวยสมัครเล่นมาเยอะอยู่นะครับ ต้องดูครับคู่นี้ครับสาวรัตนะนี่แข้งนี่ โอ้หนักใช้ได้ครับส่วนไฟเซฟาลีนี่ประเภทเข้าออกรวดเร็วครับ ก็สไตล์มวยสมัครเล่นนะครับ
ประเภทแข้งยาวขายาวเลยครับไฟเซฟาลี สาวรัตนะต้องบล็อกให้ดีครับ
เดินเข้าหาครับ อืมแม่แข้งค่อยๆลำเลียงมาครับสาวรัตนะครับ เห็นเป็นพยาบาลอย่างนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับงานอดิเรกคือการต่อยมวยครับ <laughs> และต่อยเป็นอาชีพด้วยครับ
โอ้ยมาแล้วครับ
นี่ครับ
ลำเลียงกระสุนใส่แม็กแล้วก็เริ่มจะสาดแล้วครับ
เป็นสัญญาณเตือนครับแม่มียักษ์คิ้วท้าทายครับไฟเซ ไม่กลัวอยู่แล้วครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลครับ
โอ้โหออกอาวุธคล่องแคล่วจริงๆครับ มาทีละสอง สาม สี่ครับไฟเซฟาลี
ก็สไตล์มวยไทยสมัครเล่นนะครับรวดเร็วครับเข้าออกครับส่วนสาวรัฐนี่ขอเน้นๆครับ เอียงขวารอเลยครับ ถ้าเตะหลุดนี่โดนแน่นอนครับไฟเซ
มีบัตรขวามาครับ โอ้เดินลุกเข้ามานี่ไม่กลัวสาวรัตนะเลยนะครับ
อืม ยังติดบังอยู่ครับแข้งซ้ายของสาวรัตนะ โอ้หมัดหนึ่งสองใช้ได้ครับ
วันนี้ไม่มีเข็มฉีดยามาฝากนะครับมีแต่หมัดกับแข้งครับสาวรัตนะ
ทีมงานก็บอกให้ออกแข้งขวาครับ ทีมงานของสาวรัตนะครับ กลายเป็นไฟเซชิงเตะก่อนครับ แต่ดูครับน้ำหนักการเตะของสาวรัตนะนี่ดูจะหนักกว่าครับไฟเซยังเป็นประเภทเตะแบบ นี่ครับ ดูความแตกต่างครับ
ลูกเร็วนี้เป็นของไฟเซฟาลีครับความหนักหน่วงแน่นอนครับ สาวจากสุรินทร์ครับ สาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบ
ก็ต้องบอกว่า damage หรือว่าพลังทำลายล้างครับของสาวรัตนานี่ดูจะรุนแรงกว่าครับ
โอ้โหดูปักศอกครับหักวงอัยราครับ
ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงทำแบบนี้ไฟเซ
โอ้โหเดินปรีเข้าไปครับเดินปรีเข้าไปน่ากลัวครับไฟเซครับแต่ว่าโดนแข้งซ้ายก่อนครับ
โอ้ โห
แหมมัวแต่เพลินจ้องตาไม่ได้นะครับ
วงในครับอ่ะสาวรัตตั้งกำแพงครับแหมมีสะบัดศอกครับไฟเซฟ
พี่ส่งรอบตัวครับไฟเซฟาลี บุกปรีเข้าไป
แข้งไฟเซนี่ออกลักษณะดีๆนะครับ มันไม่ใช่การตั้งปักหลักแล้วหวดแบบที่สาวรัฐทำอะครับ
หมดยกแรกครับ ลูกหนักก็เป็นของสาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบครับ ลูกขยันลูกความรวดเร็วเป็นของไฟเซฟาลีจากอิหร่าน
ดูภาพช้าครับ นี่ของไฟเซเนี่ยครับดูแข้ง แลกแข้งต่อแข้งนี่แหมแต่ไฟเซนี่มาเป็นชุดครับไม่ได้มีแค่ทีเดียวแบบที่สาวรัตนะครับ
โอ้โหดู หักงวอายาราครับ ยกที่สองครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีวันนี้ครับเด็ดมวยเดือด โอ้โหเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับไฟเซฟาแล้วแม่เสียหลักครับ
จะต่อยเขาแต่เสียหลักเองครับอ่ะวงในครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้ ทีมงานก็ต้องบอกระวังศอกครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับศอกถ้าโดนตรงๆมันอาจจะไม่แตกถ้าโดนเฉือนเฉือนเฉียวเฉียวนี่โอ้โห เปิดปากแผลดีนักแลครับ
โอ้ต้องวงในครับวงในต้องตีให้อยู่ครับสาวรัตนะครับรัตต้องตีให้อยู่โอ้โหแต่ว่าไฟเซนี่ก็มาเหมือนกันครับมาทั้งเข่ามาทั้งศอก อืมไม่ธรรมดาครับสาวอิหร่านรายนี้
ถือว่ารวดเร็วใช้ได้นะครับถ้าเสริมความหนักของอาวุธอีกหน่อยนี้น่ากลัวเลยครับ ดูครับพยายามจะงัดศอกดูครับ
โอ้มีป้ายหน้าครับมีป้ายหน้า
โอ้สาวรัตนาต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะครับ แหมจะถอยเอาชงเอาเหลี่ยมนี่มันแหมไม่ถูกโฉลกครับ
มวยสามยกต้องเปิดเกมเดินนะครับ โอ้โหแข้งซ้ายมาเลยครับไฟเซฟาลี ยิ่งทำได้เหมือนยิ่งจะได้ใจเลยครับ ยกกาสูงๆครับหันล่าง เดินเบียดไปครับโอ้โหแข้งซ้ายเตะสูง โอ้เหมือนจะได้ใจเลยครับไฟเซฟาลีตอนนี้
ดูช้าลงไปครับสาวแล้วนะคิดเยอะไปหรือเปล่าครับ
อืมอาจจะเกรงด้วยนะครับ
โอ้หน้าตาดูมีความกังวลครับ โอ้ไฟเซนี่เดินขย่ำเลยครับเดินขู่เลยครับ แหมยิ้มครับแหมยิ้มสยองเลยครับจากเปอร์เซีย
โอ้โหแลกหมัดกันแต่ว่าความเร็วนี่เป็นของไฟเซเลยครับ วงในตีเอาแม่ตีได้แล้วยกกำแพงบังเลย แต่มันก็ได้แค่ทีเดียวเลยครับ จะให้จ่าแจ้งนี่ต้องออกเยอะกว่านี้นะครับสาวรัตนะครับ
ยัง ออกน้อยจริงๆครับสาวรัตนะครับเป็นอะไรครับผิดปกติครับ
อือลากมาตี
อ่ะได้มาสองเข่าครับ ต้องไม่ลืมนะครับมวยไทยให้คะแนนกันแบบยกต่อยกนะครับไม่ได้ให้คะแนนแบบแบบภาพรวม
เดินเบียดเข้าหาครับไฟเซเกี่ยวไว้จะเตะตัดครับยังไม่ได้แต่ว่ามีศอกงัด โอ้อันตรายทุกลูกครับ
และขยันด้วยครับไฟเซฟาลีครับ
ประสบการณ์เรื่องสมัครเล่นนี่ช่วยได้เยอะเลยครับไฟเซฟาลีครับ เดินเบียดเข้าไปโอ้โหชวนบู๊ชวนทะเลาะตอนนี้ไม่กลัวสาวรัตนะแล้วครับ รู้แล้วครับปะทะกันไปนี่เรี่ยวแรงอาวุธหนักแรงขนาดไหนครับ
อืม อ่าครับหมดยกที่สองครับ เป็นไฟเซครับที่ทำได้ดีขึ้นในยกที่สองครับสาวรัตนานี่ดู drop drop ลงไปครับ
หน้าตานี่ยังเป็นกังวลนะครับ ไปดูภาพช้า ตีคนละทีครับโอ้โหเด้งมาเด้งคืนครับ
น่ะข้างบนก็มีสะบัดศอกด้วยนะครับไฟเซนี่จังหวะแลกหมัดกันครับดูครับ
ดูแล้วไม่กลัวเลยครับ ไฟเซฟาลีครับ โอ้โหเข่าลูกนี้สวย
อ่าครับถ้าว่ากันก็ดูแล้วครับว่ายกนี้ใครได้ก็น่าจะผ่านนะครับ อ่ามาแล้วครับแข้งตามด้วยหมัดครับของสาวรัตครับไม้คู่มาแล้วครับ
ต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์สาวรัตนะเลยครับสาวสุรินทร์โอ้โห
นี่ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่รอดูอยู่ครับ
อ่ะต้องขยันต้องถี่ต้องแรงต้องเร็วกว่านี้ครับ ขยับเข้าไปครับไฟเซ
<laughs> ทีมงานพี่เลี้ยงก็ตะโกนออกสิ <laughs> คงอึดอัดนะครับ <laughs> ก็เธอออกน้อยเหมือนกันครับ
กรรมการนิชพรบอกอย่าปัดขาครับ เดินปรีเข้าไปครับโอ้โหตอนนี้อย่างว่าครับมวยมันได้ใจ อะไรก็ฉุดไม่อยู่รวบในตีเกี่ยวขาไว้ครับ โอ้โหจะบิดนี่ บิดไม่ไปซะด้วย วัยสิบเก้าปีนี้ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไฟเซฟาลี
ก็อายุยังน้อยทั้งคู่ครับยังมีโอกาสพัฒนากันได้อีกเยอะครับ แข้งซ้ายโอ้นี่แหละครับ
โอ้มาแล้วครับแข้งซ้าย
อ่าตีเข่าไปได้อีกหนึ่งทีครับโอ้
โอ้ความต่อเนื่องยังไม่มีนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไฟเซนี่ป้องกันตัวดีด้วย จิบยับซ้ายลำตัว
แต่ด้วยความที่ต่อยในแบบทัวร์นาเมนต์นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าสาวรัฐนี่อาจจะ คำนวณแรงตัวเองอยู่ครับ พอถ้าผ่านเข้าไปรอบชิงนี่ก็แหมมีงานรออีกครับ โอ
โอ้โห
้
แบบนี้ครับ
ย นี่แหละครับขออีกครับ
อ้าวโอ้โหแต่เจอหมัดเจอศอกของไฟเซครับ วงในนี่รัดแล้วก็ไม่อยู่นิ่งครับเข่าก็ตีศอกก็ฟันครับ โอ้โหหมัดซ้ายลูกนี้หน้าหงาย อืมเจองานหนักเจองานยากครับวันนี้
ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับสาวรัตนะในยกที่สามครับ
โอ้ยเจอหมัดขวา
โอ้ยแม่โดนครับแม่ดีว่ามันเป็นปลายปลายหมัดครับแม่
โอ้ยกดหัวทิ่มครับลูกนี้ แหมแล้วเป็นงานซะด้วยนะครับไฟเซ
แข้งซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โหเปิดเกมบุกอยู่ตลอดเลยนะครับไฟเซ
แต่ ความหนักความความหนักแน่นนี่อยู่ที่สาวรัตนะนะครับก็ต้องดูครับว่ากรรมการจะชอบแบบไหนครับ ชอบแบบขยันหรือชอบลูกหนักครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับโอ้โห
นี่ครับโอ้ยมันเข้าตาครับแข้ง โอ้แล้วเข่าได้อีกชุดหนึ่งครับโอ้โห แม่มาได้ตอนท้ายปลายยกเนี่ยครับ
ต้องวัดกันแล้วครับแบบนี้ครับ
โอ้โห เดาใจครับกรรมการจะออกแบบไหนครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ นี่ครับแข้งตามด้วยหมัดของสาวรัตนะครับ ไฟเซก็พยายามจะสู้แต่แหมจังหวะเหมือนจะ หลุดหลุดไปครับยกสาม นี่ครับซ้ายแข้งซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับ
โอ้แล้วขยันจริงๆครับไฟเซฟาลี
ลูกขยันนี้ต้องยกให้เธอเลยครับไฟเซฟาลีครับ
Gentlemen, bout number three here has ended, and our winner heading through to the final this evening is from the red corner.
อ่าแล้วก็เป็นสาวรัตนสิทธิ์ครูเจี๊ยบครับแม่พยาบาลสาวครับได้แข้งหนักๆช่วยเอาไว้ครับเฉือนเอาชนะไปได้ครับนะฮะ ก็ ต้องยกระดับเกมขึ้นอีกเยอะเลยครับ